สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยว อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ บรรยากาศตอนนี้ วันนี้ผมมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาผมจะมาดู ดาวนะครับ บรรยากาศตอนนี้กลางวัน ไม่กลางวันสิ เก้าโมงแปดนาที ยี่สิบสามองศา บรรยากาศข้างทาง สุดจริงครับ แต่ทางอันตรายนิดนึงทางเล็ก นะครับ ทางเล็ก ชัน แล้วก็โค้งเยอะ ต้องระมัดระวังนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หมู่บ้านมงแล้วนะครับ ข้างหน้าหมู่บ้านมงนะครับ แต่อากาศดีมากครับ เย็นจริง เย็นมากเย็น เย็นจริงๆ มีขายทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีของกินนะครับ แอปเปิ้ลผักผลไม้มีครบนะครับ
นี่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับ
เที่ยง
ได้ใช้เวลา ในการแคมปิ้งพักผ่อนอยู่กับ ครอบครัวนะครับ อยู่กับลูกๆ ได้กินอาหาร ทานอาหารร่วมกัน ทำอาหารด้วยกันนะครับ แล้วก็นั่งชมวิว ชมบรรยากาศ พร้อมๆกับการทานข้าว เมื่อมาถึงนะครับ โอ้โห กินกันอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวครับ
อุ้มเมื่อคืนอะเพื่อนหนูส่งรูปกินมาม่ามาหุ่มหุ่มห้องอะ อืมเจ๊ทำไหม
แต่กินได้หมด คนได้นะ ใช้วิธีการผู้เชี่ยวชาญ
ไม่กิน
ทั้งสองคน
ยายตัวสั่งก่อน
แล้วก็แม่ด้วย
เราก็นึกว่าแต่น้ำสับปะรดเหมือนภูทับเบิกหรือ มีน้ำสับปะรดขวด
ใช่เหรอ
โอ้โห ใช่เลยเว้ยลูกเอ้ย
ลิ้นจี่ด้วย
จีขวดวะ
ต้องถ เก่ง
ทำไว้ด้วย น้ำมะนาวนี่มะนาวขวดเปล่า มะนาวขวดเลยน้ำส้มสายชู
แต่สายชูก็ไม่น่ากินได้
หนูเกือบจะสั่งแล้วนะ
ร้านนี้ร้านเดียวที่ทำกับข้าวได้นะร้านนี้
ดีละ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูอ่ะ
โชคดีเนาะที่จาน
ทำไมอะพ่อ ทำไมห้ามทำ
ขึ้นอยู่กับเขาด้วย
ไม่รู้จำว่าคนมากมากเลยนะ
เขากลัว สัตว์ป่ามาแล้วมั้ง
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาพักทานกาแฟของผม อีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินไปชมลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ ดูได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะ ทำได้นะครับ ฟุตเทจนี้ก็ ถ่ายยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าหากรับชมมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ได้เวลาพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบรรยากาศ โดยรอบของลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ โอ้บรรยากาศโดยรวมนะครับ กลางวันเนี่ย แดดแรงแต่ว่าอากาศเย็นครับ มีลมมาทั้งวัน ลานก็เขียวชอุ่มนะครับ ในช่วงวันที่ผมไปเนี่ยนะครับ ก็ อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เห็นทางลงไปก็จะเป็นบ้านพักของอุทยานนะครับ มีให้เช่านะครับ ด้านบนนะครับ ก็เป็นทางเดินขึ้นไปนะครับ ลานจอดรถ แล้วก็จุดชมวิวนะครับ ก็จะมีลานข้างๆลานจอดรถ อีกหนึ่งลานนะครับ ส่วนตรงที่ผมกางนะครับ เป็นลานแบบเป็นชั้นๆลงมานะครับ ก็ ยกของหิ้วของ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถเข็น หรือว่า สามารถจอดแล้วก็เอาของมา drop ได้นะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นมาอย่างจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ ก็ เป็นทางคอนกรีตนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ แต่ทางที่ขึ้นมาค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เพื่อนๆที่จะมาก็ อยากให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ จากวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นก็จะมีลานจอดรถนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกหนึ่งลานนะครับ ห้องน้ำก็ สะอาดนะครับ มีให้บริการหลายจุดนะครับ ด้านบนตรงขึ้นไปนะครับ ที่ผมกำลังเดินขึ้นไปนี้ก็จะเป็นบริเวณจุดชมวิวนะครับ ก็สามารถตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะครับ ที่ เป็นวิวที่สวยที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามี นะครับ เต็นท์ของอุทยานตั้งไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เอา อุปกรณ์แคมปิ้งมาเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเช่าที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสบรรยากาศนะครับ ลมเย็นๆนะครับ พักผ่อนอิริยาบถ ผ่อนคลายจิตใจจากการทำงานที่เหนื่อยล้านะครับ มาได้พบบรรยากาศอย่างที่ เพื่อนๆได้รับชมอยู่ก็นะครับ เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะปิดคลิปวันนี้นะครับ ก็ อยากจะนำภาพบรรยากาศนะครับ บริเวณโดยทั่วของอุทยานแห่งชาติขุนสถานไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ มาแคมปิ้งกับเพื่อนๆกับครอบครัวนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนออกมาใช้ชีวิตของเรานะครับ มีความสุขกับการแคมปิ้งมากๆนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ